สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวเด็ดเจ็ดสีค่ะที่จังหวัดลพบุรีตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบเหตุเครื่องบินตกใกล้หมู่บ้านเทพประสาทในตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรีพบซากเครื่องบินขนาดเล็กเอกชนแบบ2ที่นั่งได้รับความเสียหายส่วนนายสุภกรแสงฟ้าอายุ 41 ปีคนขับบาดเจ็บเล็กน้อยผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเห็นเครื่องบินลำดังกล่าวบินวนอยู่เหนืออ่างเก็บน้ำกระทั่งใบพัดเครื่องบินหลุดจากตัวเครื่องตกลงสู่พื้นจากนั้นเครื่องก็ค่อยๆเสียการทรงตัวและตกลงพื้นหลังเกิดเหตุได้มีกลุ่มนักบินบริษัทเอกชนเดินทางมาร่วมตรวจสอบเพื่อเตรียมกู้ซากเครื่องบินส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดตำรวจสน.หลักสองและอาสาสมัครกู้ภัยตรวจสอบผู้เสียชีวิตในบ้านหลังหนึ่งพื้นที่เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครพบหญิงคนหนึ่งสภาพศีรษะติดอยู่กับประตูอัตโนมัติก่อนที่อาสาสมัครกู้ภัยจะช่วยกันใช้เครื่องมืองัดประตูเร่งนำตัวออกมากระทั่งสามารถนำตัวของเธอออกมาได้จากนั้นก็เร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ปรากฏว่าหญิงคนดังกล่าวเสียชีวิตส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตน่าจะเกิดจากประตูอัตโนมัติขัดข้องจังหวะผู้เสียชีวิตเดินเข้าบ้านก่อนหนีบ เข้ากับรั้วปูน พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสถานการณ์ไฟป่าที่ปราจีนบุรีค่ะ
มลภาวะในอากาศเหตุเกิดภูมิแพ้เมื่อเกิดอาการแพ้เลือกคาริทินชนิดเม็ดมีตัวยาลอราทาดีนยาแก้แพ้กลุ่มไม่ทำให้ง่วงแต่ยานี้อาจทำให้ง่วงในผู้ป่วยบางรายบรรเทาอาการจามน้ำมูกไหลคันตาลมพิษเรื้อรังใช้เฉพาะโรคภูมิแพ้ไม่ลดน้ำมูกในโรคหวัดคาริทินชนิดเม็ดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา
เตรียมตัวนะฮะ อร่อยไปลุ้นไป วันนี้เราแจกมอเตอร์ไซค์100 คัน แต่พี่ตะวันน่ะไม่ใช่คนร้อยใจนะจ๊ะ <laughs> แค่ add ไลน์ใส่รหัสแล้วลุ้น ตะวันชิวได้ชิวดีลุ้นฟรี100 คันถึง7 เมษายนนี้
ชีวิตมีหลายกิจกรรมที่รออยู่ไม่ว่าจะต้องปรุงอาหารจานเด็ดมีแมตช์สำคัญต้องลงสนาม เมื่อมีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียบีร็อกค่าเพอร์ฟอร์มานซ์เม็ดฟูวันละ1เม็ด ช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาทบีร็อกค่าเพอร์ฟอร์มานซ์
คันและแดงจากผิวแห้ง ผื่นแพ้ ใช้บีแพนเทนเซนซิเดิมปราศจากสเตียรอยด์อาการคันบรรเทาลงหลังทา 30 นาที ช่วยฟื้นฟูเกราะปกป้องผิว ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่บีแพนเทนเซนซิเดิม
กลับมาติดตามรับชมข่าวที่น่าสนใจกันต่อค่ะไปกันที่จังหวัดปราจีนบุรีสำหรับสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นในอุทยานแห่งชาติทับลานขณะนี้เพลิงไหม้ขยายวงกว้างกว่า 2,200 ไร่ส่งผลให้มีกลุ่มควันกระจายเต็มพื้นที่ป่าและบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงโดยเฉพาะพื้นที่3ตำบลของอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีมีชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า 10,000 คนขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานและเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนอยู่ระหว่างเดินเท้าดับไฟป่าอย่างต่อเนื่องพร้อมทำแนวกันไฟเพื่อควบคุมเพลิงในวงจำกัดนายประวัติศาสตร์จันเทพหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานสั่งประกาศปิดการท่องเที่ยวผาเก็บตะวันบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานที่ 11 ชั่วคราวเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวได้รับผลกระทบตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 6 มีนาคม ตำรวจสภ.ชะอำตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งในตำบลไร่ใหม่พัฒนาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี พบรถยนต์จำนวน2คันรถกระบะจำนวน1คันถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า3ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แต่เนื่องจากว่าสภาพเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ประกอบกับมีลมพัดแรงทำให้เพลิงลุกไหม้เสียหายทั้งหมดก่อนเกิดเหตุมีเพียงหญิงอายุ 85 ปีและลูกชายอายุ 58 ปีอาการขาหักนอนอยู่ในบ้านและญาติได้นำรถมาฝากจอดไว้จากนั้นไปร่วมงานแต่งที่ต่างจังหวัดขณะเกิดเหตุพบประกายไฟร่วงลงมาจากหลังคาจากนั้นก็เกิดกลุ่มควันและเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วจากนั้นทั้งสองคนรีบหนีเอาตัวรอดออกจากบ้านเห็นเพลิงลุกไหม้บ้านและรถไปต่อหน้าต่อตาเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดมาจากไฟฟ้าลัดวงจรปิดท้ายกันที่สถานีโทรทัศน์ทางการของอิหร่านรายงานว่านายโมฮัมหมัดอาลี รอมาสนี ดัสตักสมาชิกอิหร่านเขต 11 จังหวัดกิสลานได้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 การเสียชีวิตของนายดัสตักถือว่าเป็นนักการเมืองของชาวอิหร่านคนแรกที่เสียชีวิตจากเชื้อโควิด -19 โดยยอดผู้เสียชีวิตจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ในประเทศอิหร่านเพิ่มขึ้นเป็น 43 คนแล้วและมีผู้ติดเชื้อ 593 คน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้สำนักข่าว BBC รายงานอ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอิหร่านว่าตัวเลขที่แท้จริงของผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด -19 ในอิหร่านมีจำนวนมากถึง 210 คนขณะที่รัฐบาลสหรัฐและสื่อตะวันตกต่างวิตกว่าทางการอิหร่านกำลังปกปิดตัวเลขที่แท้จริงของผู้เสียชีวิตและผู้ติดเชื้อในเวลานี้ คุณผู้ชมกลับมาติดตามรับชมข่าวเด็ดภาคดึกได้อีกครั้งนะคะในเวลาประมาณเที่ยงคืน 35 นาทีสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ